ก๊าซเรือนกระจกอันตราย ถูกใช้สร้างแผงเซลล์แสงอาทิตย์ การพึ่งพาแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์ที่เพิ่มมากขึ้นของอเมริกา อาจสร้างศัตรูใหม่ให้กับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คือก๊าซเรือนกระจกที่รุนแรงกว่า CO2 หลายพันเท่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 82 ของก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาในประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์หรือ nF3 จะมีสัดส่วนเพียงแค่เล็กน้อย ทว่าปริมาณกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากปี 1990 ถึง 2015 การปล่อยก๊าซ CO2 เพิ่มขึ้นเพียงแค่ร้อยละ 5.6 แต่ว่าระดับของ nF3 กลับเพิ่มขึ้นถึง 1,057% ปริมาณก๊าซที่เพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวเนี้ยมีส่วนเชื่อมโยงกับภาคการผลิต ซึ่งใช้สารเคมีในการผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เซมิคอนดักเตอร์ และ LCD nF3 เป็นสารที่ถูกใช้เพื่อล้างซิลิโคนส่วนเกิน ก๊าซส่วนใหญ่จะถูกกำจัดไประหว่างกระบวนการ แต่ว่าจะมีก๊าซบางส่วนที่หลุดขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศได้ ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบว่าก๊าซดังกล่าวถูกปล่อยออกมาได้อย่างไร ทว่าพวกเขาได้เตือนว่า nF3 มีประสิทธิภาพสูงในการดักความร้อน และสามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานถึง 740 ปี ทั้งนี้เมื่อ nF3 รวมกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ ก็อาจจะสร้างปัญหาทางสภาพภูมิอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณก๊าซดังกล่าวไม่เพียงแค่ถูกปล่อยออกมาในประเทศอเมริกา แต่ยังรวมไปถึงแถบเอเชีย เนื่องจากการเติบโตของตลาดพลังงานแสงอาทิตย์ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่จำกัดได้ยาก ดังนั้นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอาจจะมุ่งลด nF3 เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแทนก็เป็นได้